นักข่าวก็ถามว่าต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหรือสามารถประกาศใช้ล่วงหน้าได้ก่อนคุณพรทิพย์ก็บอกว่าต้องเป็นไปตามเงื่อนไขกฎหมายซึ่งคงต้องมีเหตุการณ์อะไรบ้างไม่ใช่ออกได้ตามที่เห็นสมควรนะคะนักข่าวก็ถามว่าเพียงแค่มีข่าวว่าจะมีการชุมนุมก็สามารถประกาศใช้ได้หรือไม่คุณพรทิพย์บอกว่าคงไม่ใช่ขนาดนั้น เพียงแค่การชุมนุมไม่ใช่เหตุที่จะออกประกาศฉุกเฉินหรือการประกาศใช้พรบความมั่นคงจะต้องมีมากกว่านั้นที่จะกระทบต่อความมั่นคงอันนี้เลขาธิการสำนักงาน
ก็สอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังพูด
กฤษฎีกา
ใช่ครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วผมขอสนับสนุนความคิดของอาจารย์วรพลนิดหนึ่งก็คือว่า รัฐบาลเนี่ยถ้ายังไม่รู้ว่าใครเป็นมือที่สามเนี่ยนะก็ควรจะต้องไปสืบเสาะซะให้รู้ แล้วก็ไปปราบไปจำกัดไปจัดการซะ
ค่ะ
แต่ถ้ายังจัดการไม่ได้คุณมาแถลงต่อประชาชนซะว่า
ค่ะ
ใครคือมือที่สามบ้าง ให้ประชาชนช่วยดูแล และถ้าหากว่าการชุมนุมมันเกิดขึ้นและมือที่สามเข้ามาป่วนตรงนั้นน่ะถึงจะเป็นโอกาสที่จะประกาศได้ แต่ถ้าหากว่ามือที่สามไม่มาป่วนจริงๆแล้วเนี่ย การชุมนุมอยู่อย่างนั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถประกาศ ใช้กฎหมายได้นะฮะ
ค่ะ
มันต้องมีการเหตุการณ์เกิดขึ้นซะก่อนและเหตุการณ์นั้นนะมันจะต้องเข้าเงื่อนไข
อืม
เป็นการบ่อนทำลายต่อความมั่นคงของชาติของรัฐด้วย
ค่ะ ค่ะอาจารย์บอกเข้าเงื่อนไขแต่เป็นมือที่สามนะตามหน่วยข่าว
นะฮะถึง
คือตามที่เขาอ้างเนี่ยเข้าเงื่อนไขของเขาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าผมบอกว่าที่เขาบอกว่ามีมือที่สามข่าวกรอง
กรองที่รายงาน ค่ะ ค่ะ
ตรงกันทุกสำนักเนี่ยนะฮะ อันนี้เนี่ยเขายกขึ้นมาอ้าง ซึ่งสิ่งที่เขายกขึ้นมาเข้าเงื่อนไขแล้วที่จะประกาศใช้พรบนี้ได้เพียงแต่ว่าคำถามก็คือว่ามีมือที่สามจริง
ค่ะ
จริงหรือไม่
หรือไม่
อืม
ตรงนี้ถ้าไม่จริงก็เป็นเรื่อง รัฐบาลอยากจะโกหกพกลมอะไรก็อ้างไปเรื่อยแล้วมาจำกัดสิทธิ์
โกหก
ค่ะ
ต่างๆถึงแม้จะไม่ใช่สิทธิ์ชุมนุมนะฮะสิทธิ์เดินทางสิทธิ์ในเคหสถานอะไร
ค่ะ
ทีนี้ดูภาพขออนุญาตนิดนึงดูภาพรวมๆอย่างนี้นะฮะถ้าไปถามรัฐบาลเนี่ย ก็คงจะได้คำตอบแบบเดียวกับท่านพรทิพย์จาระ
ค่ะ
คือรัฐบาลเขาประกาศเนี่ยไม่ได้เงื่อนไขเรื่องชุมนุมนะประชาชนเสื้อแดงเข้าใจผิดเองว่าห้ามชุมนุมเขาก็จะบอกว่าที่ประกาศใช้พรบเนี่ยเพราะว่ามันมีเงื่อนไขมือที่สาม
อืม
คือใครยังเป็นความลับดำมืดอยู่นะฮะ แต่ ภาพมันจะมาอย่างนี้ฮะว่าพอชุมนุมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามทีเนี่ยนะฮะ รัฐบาลจะต้องป้องกันมือที่สามให้ได้เด็ดขาดเลยเพราะรู้แล้วนี่เอาอันนี้มาอ้าง
ค่ะ
ต้องป้องกันให้ได้เด็ดขาดแต่ว่าผม กังวล ฝีมือ ของรัฐบาลชุดนี้ว่าจะป้องกันไม่ได้พอป้องกันไม่ได้เนี่ยมันจะมีเหตุมือที่สามขึ้นมาแล้วรัฐบาลก็จะฉวยโอกาสใช้มาตรการกฎหมายที่ยกระดับรุนแรงอีกขั้นหนึ่งคือ
ค่ะ
ฉุกเฉิน
พรกฉุกเฉิน แล้วปราบมั่วเลยอันนี้แหละครับที่ผมกังวลว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยตอนเดือนเมษาอีก
อืม ค่ะ คือคิดว่าพรบมั่นคงออกมาก่อนที่จะตามด้วยพรกฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
เหมือนรู้ล่วงหน้าวันจะมีเหตุการณ์อะไร
แต่ ทราบไหมครับขอเนี่ยนิดเดียวทราบไหมครับว่า
ค่ะ
คนไม่กลัวนะ คนที่จะมาเนี่ยเขาไม่กลัว เขากลับไม่กลัวเขาบอกรัฐบาลจะมาไม้ไหนจะออกกฎหมายอะไรมีมือที่สามอะไรมายังไงจะเหตุรุนแรงคือจะเอาความรุนแรงมาห้ามปรามเขามาขวางเขาเนี่ย
ค่ะ
คือที่ประชาชนไม่กลัวเนี่ยผมเข้าใจว่างี้นะฮะ
เขากลับไม่กลัว
ประชาชนคงรู้สิทธิในการประชุมการชุมนุมของเขาว่ามันไม่ขัดต่อกฎหมายและรัฐบาลไม่สามารถที่จะมาจัดการการชุมนุมได้เป็นแต่เพียงว่ารัฐบาลต้องคุ้มครองเขา
ใช่
คุ้มครองสิทธิการชุมนุม
ค่ะ
ทีนี้พวกที่ชุมนุมก็บอกว่าถ้าคุณรู้ว่ามือที่สามมีเนี่ย คุณไปจัดการซะอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงไม่กลัวไง
อืม
ผมถึงจะมาชุมนุม
ครับ
ถ้ารัฐบาลจัดการกับมือที่สามไม่ได้เนี่ย
บอกผู้ชุมนุม
รัฐบาล ควรจะอยู่หรือจะไป
รัฐบาลเขาบอกจะอยู่ฮะแต่ว่าอย่างน้อยบอกผู้ชุมนุม
ใช่ไหม จะอยู่คุณต้อง
เขาจะได้ช่วยจัดการมือที่สามให้
<laughs> ใช่
ค่ะก็บางทีก็มีคนกลัวเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะมันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนกับ
นี่แหละ
สงกรานต์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะว่าจะมีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรที่มีการสร้างขึ้นมาจากมือที่3เนี่ยนะคะแล้วก็มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินอย่างที่อาจารย์ว่า ทีนี้เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าคงมาคุยกันต่อดีกว่านะคะว่า
เดี๋ยวนิดหนึ่งต่อนิดหนึ่งมันเหลือเวลานิดหน่อยช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ
มือที่สามเนี่ย ถ้าเราประเมินนะ ถ้าเราประเมินว่ามือที่สามมีหรือไม่เนี่ย
ค่ะ
ผมได้ทราบข่าวว่ามีทหารนอกราชการเนี่ยนะนอกเครื่องแบบเนี่ยนะ เข้ามาอยู่ในกรุงเทพเยอะเหมือนกันนะ ไม่ทราบว่าจะเป็นมือที่สามอย่างที่รัฐบาลเขาพูดหรือเปล่า
อ๋อ ทราบไหมคะว่ามาจากทาง
ผมไม่ทราบแต่นี่คือข่าว
ส่วนไหนฝั่งไหน ค่ะ
นะฮะจริงๆนะข่าวกรองของรัฐบาลเนี่ยผมไม่เคยเชื่อ ถ้าหากว่าข่าวกรองของรัฐบาลแน่จริงดีจริงเนี่ยคงปราบไอ้ทางใต้ได้หมดอะ
อืม
เพราะว่าข่าวความรุนแรงทางใต้นี่ คือข่าวกรองไม่แน่นอน
ค่ะ
ฮะ
แต่นี่กองทัพบกก็เตรียมแล้วนะคะมาตรการรักษาความปลอดภัยเขาบอกจะใช้ กำลังในที่ตั้งเนี่ยเตรียมเอาไว้แล้ว21กองร้อยนะคะ ค่ะ ดูแล้วนี่ต่างชาติอาจจะเห็นข่าวแล้วตกใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนะในกรุงเทพ
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในเบรกสอง
ค่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการประกาศใช้พรบความมั่นคงนี้จะมีอะไรบ้างสักครู่หนึ่งค่ะ กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาธิปไตยนะคะวันนี้เราคุยกันในเรื่องที่รัฐบาลได้ประกาศพรบความมั่นคงนะคะในการควบคุมสถานการณ์ซึ่งก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยนะคะซึ่งทั้งท่านอาจารย์วรพลเองแล้วก็ท่านประเกศเองก็มองว่าเป็นการประกาศพรบความมั่นคงที่ทางรัฐบาลเองบอกว่ามีข่าวกรองว่าจะมีมือที่3เพราะฉะนั้นเอาละตรงนี้เนี่ยก็ต้องหาให้ได้ว่ามือที่3เนี่ยเป็นใครแล้วก็ไปป้องกันเอาไว้นะคะไม่เกี่ยวกับคนที่จะมาชุมนุมอย่างสงบสันติแล้วก็ปราศจากอาวุธทีนี้การออกกฎหมายประกาศพรบความมั่นคงออกมาเนี่ยก็มีทางแกนนำนปชนะคะทางคุณวีระมุสิกพงศ์ก็บอกว่าได้ให้ทีมกฎหมายนำโดยคุณก่อแก้วพิกุลทองนะคะไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนการประกาศใช้พรบความมั่นคง แล้วก็ไปยื่นฟ้องศาลยุติธรรมเพื่อให้ดำเนินคดีอาญากับคณะรัฐมนตรีทั้งคณะที่มีมติให้ประกาศใช้พรบความมั่นคงแล้วก็ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งคุ้มครองระงับการใช้ การบังคับพรบดังกล่าวด้วยนะคะท่านประเกียรติมีความเห็นยังไงคะเรื่องนี้
ก็ตามที่ได้คุยกันเนี่ยว่าการไปขอคุ้มครองตรงๆว่าให้เพิกถอนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ศาลก็อาจจะไม่เพิกถอน ศาลปกครองนะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อประกาศแล้วก็คือประกาศ แต่ มาที่ฟ้องที่ศาล อาญาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ย กระทำผิดกฎหมายหรือเปล่า คือเหตุมันยังไม่เกิดไปประกาศเนี่ย อันเนี้ย เป็นการกระทำที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ความมั่นคงนี้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับอันที่ไป ศาลรัฐธรรมนูญเข้าใจว่า จะไปร้องว่า พระราชบัญญัติฉบับนี้ ไม่สมบูรณ์มากกว่าคือ ตอนออกพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย คณะสมาชิกสภารสช.นี่ยังมีไม่ครบตามจำนวนไม่ครบองค์ประชุม
ไม่ครบองค์ประชุม ค่ะ
จึงไม่น่าจะเป็นกฎหมาย นะฮะแล้วก็คงจะฟ้อง ผมไม่ทราบนะคงจะฟ้องคนที่สนองพระบรมราชโองการด้วย นะฮะเพราะว่า เมื่อมันไม่ชอบแล้วเนี่ยทำไมถึงกราบบังคมทูล
ค่ะ
เห็นพูดกันอย่างนั้นนะ
อันนี้ก็เป็นประเด็น
ครับ
เรียกว่ากฎหมายคลอดออกมาโดยที่องค์ประชุม
ไม่ครบ
ไม่ครบนะคะ
เพราะความอยากได้กฎหมายนี้เอามาใช้กับประชาชน
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นในประเด็นที่ว่าร้องขอให้คุ้มครองคือมีประกาศพรบมาแล้วเนี่ยให้คุ้มครองเพราะว่าประชาชนมีสิทธิเสรีภาพนะคะตามมาตรา 63 อันนี้น่าที่จะเป็นไปได้ไหมคะท่านอาจารย์
เป็นไปได้ฮะคือถ้าฟังดูเนื้อความที่ไปยื่นต่อศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญตามแนวทางที่กล่าวมาสักครู่ผมคิดว่าพลาดประเด็น แต่ว่าประเด็นที่ถูกต้องเนี่ย ผมว่าน่าจะอย่างที่ท่านประเกียรติพูดสักครู่นี้อันที่หนึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์ถือเป็นกฎหมายไม่ได้เพราะองค์ประชุมไม่ครบตอนที่รับวาระหลักการโหวตหลักการ3ต้อง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องตรงนี้เนี่ยไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่านั่นหรือเปล่าอันที่สอง
ค่ะ
ถ้าบอกว่าขอให้เพิกถอนคำสั่ง ของรัฐบาลนะฮะอันนี้ เพิกถอนไม่ได้ครับเพราะว่าคำสั่งเขานี่ยังถูกต้องเขาอ้างถูกต้องอ้างว่าจะมีมือที่3ก่อกวนเขาไม่ได้บอกว่าออกมาเพื่อห้ามการชุมนุม
ใช่มันเข้าหลักเกณฑ์
เพราะฉะนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ
อย่างนี้ศาลปกครองสบายเลย นะฮะบอกว่า
ตัดสินง่าย
ตัดสินง่ายฮะเพราะว่าไปเพิกถอนคำสั่งของรัฐบาลไม่ได้รัฐบาลก็ออกถูกต้องนะก็มีมือที่3ตามรายงานที่บอกนะฮะแต่ประเด็นคือถ้าจะขอไปที่ศาลปกครองให้ศาลปกครอง กับพรบข่าวสารข้อมูลใช้พรบข่าวสารข้อมูลถามว่ามีจริงหรือเปล่าข่าวกรองอันนั้นว่าอย่างไรนะอันที่หนึ่งและที่สอง
ค่ะ
ขอคุ้มครองชั่วคราวในการใช้สิทธิ์ชุมนุมตามมาตรา 63 ว่าพรบนี้เนี่ย ไม่มาเกี่ยวข้องมาตรการที่รัฐบาลจะออกมาโดยอ้างพรบอันเนี้ยจะต้องไม่มากระทบมาข้องเกี่ยวกับประชาชนตรงส่วนนี้ผมว่าน่าจะขอความคุ้มครองแบบนี้
ค่ะ
และดูว่าศาลปกครองจะ
น่าจะดีกว่า
เพราะฉะนั้นทีมกฎหมายก็ต้องแม่นว่าจะ
ว่าอย่างไร